สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา และเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน วันนี้เราสองคนจะมาขอเชิญชวนทุกๆท่าน สวดมนต์ภาวนา แผ่เมตตา และรับพรจากพระ เพื่อรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตแต่เช้าๆค่ะ ทำจิตใจให้สงบนิ่ง ระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วกล่าวคำอธิษฐานตามนี้ค่ะ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานในการสวดมนต์ภาวนาตอนเช้านี้ ขอน้อมอาราธนากำลังบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทุกๆองค์ รวมทั้งท่านผู้เป็นเจ้าของคาถาศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ได้แก่หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า หลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงปู่มั่น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพระคาถาทุกๆพระองค์ ขอได้โปรดเมตตา เชื่อมบุญบารมีทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมเป็นกระแสเดียวกันกับทุกพระองค์ โปรดน้อมพลังบารมีนี้ เข้าสู่ตัวข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ เพื่อนำกำลังนี้มาใช้เป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้าและส่วนร่วม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ และโปรดเมตตาประทานพร ให้การสวดมนต์ตอนเช้าของข้าพเจ้า ศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ สำแดงอานุภาพแห่งพระคาถาทุกประการ ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญนี้ ให้กับวิญญาณที่เร่ร่อนที่มีทุกข์ เจ้ากรรมนายเวร บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ศัตรู เหล่าพรหมเทพ เทวะทั้งหลาย ขออานุภาพบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าสั่งสมมาทั้งหมดนี้ จงมีผล ขอให้เป็นอโหสิกรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่กำลังให้ผลวิบากอยู่ทั้งหมดในชาตินี้ และในทุกภพทุกชาติ โปรดงดโทษ หยุดจองเวร ตัดอกุศลกรรมที่มีแก่กัน ให้สิ้นลงโดยฉับพลัน ข้าพเจ้าขออาราธนา ฝากดวงของข้าพเจ้ากับทุกพระองค์ ขอให้ข้าพเจ้าพบแต่ความดีตลอดไป ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเกิดณที่แห่งใด ในสามแดนโลกธาตุนี้ ขอความขัดข้อง ความไม่มี อย่าได้เกิดกับข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสำเร็จ และมีความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆในชีวิต โรคร้าย ภัยพิบัติทั้งหลาย มลายสูญหายไป ไม่มาขัดขวาง ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมของข้าพเจ้า และโปรดเปิดบุญบารมี เปิดโชคลาภวาสนา เปิดหนุนดวงชะตา ให้พบหนทางสว่างรุ่งเรือง เป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่บริบูรณ์ เพียบพร้อมต่อการสะสมบารมีทุกๆด้าน เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และผู้คนสัตว์วิญญาณทั้งหลาย ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานนี้ จงสำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการ ขอทุกๆพระองค์ได้โปรดเมตตา น้อมนำภพภูมิต่างๆทั้งหลาย ทั้งสามแดนโลกธาตุ เทพพรหมทุกชั้นฟ้า ทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรในทุกภพทุกชาติ ขอโปรดจงมาอนุโมทนามหากุศลผลบุญนี้ และมาร่วมสวดมนต์ตอนเช้า ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ อิมินา สักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพังอปะลาทังขมัตเมพันเต อุกาสะทวารตเยนะกัตตัง สัพพังอปะลาทังขมัตเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกัน ณ ปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วย นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ ปัญจมาเล ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเมชยมังคลัง นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวรีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิ ทูระโต อะหังวันทามิ ธาตุโย อะหังวันทามิ สัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆปูเชมิ สัมปจิฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหาลือลือ นะเมตตา โมกรุณา พุทธปาณี ทายินดี ยะเอ็นดู สารพัดศัตรู วินาศสันตุ อิติปิโสภควา เห็นหน้าเจรจา เมตตาเอ็นดู ด้วยนะโมพุทธายะ ทะสะขะสมังวิสาตุ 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 พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลาย วินาศสันติ คะเตสิ คะเตสิ กิงกะละนัง คะเตสิ อะหังปิตัง ชนามิ ชนามิ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อะหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อะหังอัปปยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคและอันตรายทั้งปวง อะหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตนังปริหารามิ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทัง ปุญญพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า พึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด แต่หากข้าพเจ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด จะไปเกิดใหม่ในชาติใดก็ตาม ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า
ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาขอความสมหวังจงมีกับท่านผู้ตั้งใจจริงทุกท่าน
อ้าวรวยมากๆลูกเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะรวยรวยปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะลูกนะอ้าวรวยมากๆเรียนเสียงเก่งๆลูกเอ้ยรวยรวยสวยสวยๆนะลูกนะรวยรวยจ้ารวยมากๆลูกเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะรวยรวย
ผู้ที่มีทุกข์ให้ลืมเป็นของทุกข์ผู้ที่มีสุขก็มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอธิษฐานสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ฐานผู้ที่ได้ยินเสียงก็ให้มีความสุขผู้ที่ได้ยินชื่ออธิษฐานสิ่งใดก็ให้สำเร็จเอาแค่นี้พอ